สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนมาแล้วค่ะทุกท่านมานำเสนอบ้านสวนเนื้อที่เยอะๆ ราคาประหยัดนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบ แนวสไตล์บ้านสวนค่ะทางนี้เลยค่ะ บ้านสวนหลังน้อยนะคะ พร้อมที่ดินขนาด 3 ไร่ 317 ตารางวาค่ะ ราคาเหมาแปลง 1,800,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง นส4จ บนพื้นที่ค่ะได้มีบ้านพักน็อกดาวน์หนึ่งหลัง มีศาลาริมน้ำ มี ต้นฝรั่ง ต้นมะม่วง ต้นกระท่อม ต้นกล้วย ที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะคะ นอกจากนี้ยังขุดสระเลี้ยงปลานิล ปลาตะเพียน ปลาสวาย ปลาดุก เลี้ยงไว้หลายพันตัวเลยนะคะ สามารถมานั่งเล่นที่ศาลาริมน้ำสบายเลยนะคะทุกท่าน บรรยากาศดีสไตล์บ้านสวนค่ะ ด้านหน้าติดคลองสาธารณะนะคะ มีพื้นที่โดยรอบเป็นทุ่งนาค่ะ โอบล้อมด้วยทุ่งนาเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก เหมาะแก่การพักผ่อนและอยู่อาศัยค่ะ ท่านใดเบื่อความวุ่นวายในตัวเมืองนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ในชุมชน มีเพื่อนบ้าน ระบบน้ำ ไฟ มีครบ น้ำไม่ท่วมด้วย และไม่ไกลจากสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ มาพร้อมกับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติเชิงแนวบ้านสวนค่ะ พิกัดตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านสระ อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะทุกท่าน 3 ไร่ 317 ตารางวา 1,800,000 บาทนะคะ สนใจนัดชมกันได้ทุกวันค่ะ แต่ต้องโทรนัดล่วงหน้าหน่อย ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เพื่อสอบถามและนัดชมแปลงจริง ในวันนี้ JK โนแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ